อันนี้ไป ปลาตัวบนนี้นี่
บ่ ใช่
นี่เนี่ย อุ้ย สองนี่ ปวดคอคนนี้ตัวนี่ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่2มีนาคมผมก็ได้มาที่ แม่น้ำมูลนะครับอุบลราชธานีตรงแถวแถวหาดคูเดื่อเหมือนเดิมนะครับ เป็นแพร้านอาหารนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มาประมาณ10กว่าวันหรือประมาณ2อาทิตย์ก็จะประมาณครึ่งเดือนนะครับ มาลุ้นดูนะครับว่าวันนี้จะมีปลาให้เล่นไหมจะมีปลาอะไรมาเข้าบ้างนะครับ แม่นขาดเครื่องเลย ปลาโดกัด
อ๋อ
ปลาโดกันนะดิ ปลาบ้าคือปลาโดกัด
อุ้ย
ไปแล้วครับ ปลาอะไรไม่รู้ โอ้กดหนักเลยครับ นู่นนู่นนู่นหมุนไปอันนี้ขึ้นได้ไหม ตรงไหนเราจะของกันนะ หมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนมาเร็วนี่ ก็เอาว่างไปทั้งข้างเสา ปลาอะไรครับมาลุ้นกันครับ โอ้ ตะโกกใหญ่ครับ คือก่อนไทยกันนะ ชึบ นี่ครับสวยๆครับ8ขีดประมาณ8ขีดครับวิ่งล่างเลย มาเลย ก็กินแห้ง
อืม ปลาเขาก็ตัวใหญ่แท้
ปลาโจก
ตัววะ ตัวใหญ่
ประมาณ8ขีดครับ
เดี๋ยวก็ทำสมมติที่ถึง เนี่ย
ครับ คล้องกันแล้ว โอ้ นี่ครับ พายุนะ
อืม
โอ้สัตว์ประหลาดครับ ตัวอะไรครับ ถือบักโดนนี่แม่วะขาไม่ตายบ้างนี่
โอ้โห
ยินแล้วมันพี่น้อง ยินอย่างนอกเลย โอ้ย
ปลาหรือหยังเนี่ย
ปลาแล้วมันเป็นของอย่างนี้
อ๋อ
มันเรียนออกนะ โอ้มีเสือกแค่นี้ออกแล้วออกแล้ว เป็นเชือกอย่างว่าเชือกแพร่มั้ง งานไฟต่อย กระดิ่งไฟ ตกน้ำอย่างนี้ โอ้ยนุ่นของเบียร์เท่าตัวนี้นุ่น
ฮะ
ของเบียร์เท่าตัวนี้
ปลาไปยัง
โอ้ยนุ่น ปลาตัวบนไงเนี่ย
บ่ ใช่
นี่เนี่ย อุ้ยสองนี่ ปวดคอคนในตัวนี่ กระดิ่งเสียตามมัน เอาตรงนี้เลย
อุ้ยรุดบ่ได้เลย
มันแห้ง โอ้ใหญ่มากเลยครับตะโกโคตรใหญ่เลยครับ ประมาณโล2 โลครับใหญ่2 โล 3 โลครับไม่ใช่2ไม่ใช่โล เสียงวัด
โอ้โห
เรียบร้อยครับโอ้ โหโคตรตะโกนนะครับ ไปกินหวานล้างคุณบ้างครับ โอ้ มี3ครับ ก็กินข้าวกินเนี่ยเนาะ ตากินเลยเนาะ
โอ้
โอ้โหใหญ่แฮะ ตายก่อนละ ลงกันสร้างเนาะตายก่อน หางแดงบ่หน่อยเนี่ย ฝ่ามือ กูกลัวเพิ่นเด้ว่าหั่น เบ็ดเดี๋ยวมันตกน้ำแล้วเอาไปตีไว้ไม้ตีไว้ท่านั่นแหละ เบ็ดลงไปหัวหันแล้วมันค่าอยู่หลอกหนีสิว่าหั่น เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะครับ ขาดนะครับเมื่อกี้ขาดไปหนึ่ง พอดีน้องเขาอัดปลาเนาะ <laughs> บิดเบรกสู้ เรียบร้อย มาลุ้นกันต่อครับ อุ๊บเอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่แล้วครับ มันสิอัดให้เบิ้ง มันฝูงจะปลาเนี่ย
ระวังแต่บักโกกับพวกแล้ว
โอ้โห โอ้ จริงนะสั่งว่าแมนๆหรอบ่โอ้เนาะ เอามานี่เอามานี่นะตักมานี่
เดี๋ยวละ
มา
มาเลยพร้อม
ไอ้ที่ตักเองก็ได้ ไปรุ่นเบ็ด เมื่อกี้ขาดไปนะครับกินใหม่ครับไม่รู้เป็นตัวเก่าไหม
อู้ย
ตักตัก จังจัง โอ้ไซส์สวยครับประมาณครึ่งโลครับ มีเบ็ดที่ปากไหมไม่มี คนละตัว ประมาณครึ่งโลครับนะ นี่ปล่อยลงตรงนี้ ลุ้นกันต่อครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ 18 นาฬิกา ก็ตกมาเรื่อยก็ปลาก็เข้าครับแต่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันถ้าถ่ายมันก็นาน เมมเต็มครับก็เลย ถ่ายเป็นช่วงๆ เอากุ้งใส่ ว่าเงียบดอกถ้าโดนแกแลนเลยแลนมาท่านเลยอยู่หัน อุ้ย สะพานจ่อย โอ้ยเอาเลย โยกก่อนสองเถื่อมาท่านเลย ไม่ทันครับนะเมื่อกี้ นี่พอดีผมไปเอาปลาอีกหลังหนึ่ง ถอนสุดดอกแบบนี้ก็บางทีก็จะเป็นตะโกบางทีก็เป็น ปลาสังกะวาเล็ก หรือปลาหย่อน รุ่นใหม่ครับ นั่น แม่มึงเป็นไงบ้างเนี่ย
เอามันอยู่ซื่อๆอยู่
ว่าหันมันหนึ่ง มันโยกขึ้นมาแต่ว่าหลบมันไอเอาว่าท่าน คือมันนะ
อืม
ไม่ข้ามมึงนะ ข้ามเมื่อไหร่ยังไม่ของก่อนไม่ใช่
เร็ว
ฮะ
ๆเร็วๆบอ
กินบ่ โอ้หมอหนูไม่เห็นกินอะไรเลยคนทาง กินเยอะไหม หมุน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  แห้งปะ
บ่แห้งบ่แห้ง
นี่มั้ย โอ้ปลาหน่อย ปลาหน่อยปลาหน่อย
เก่งปะ
ปลาโจกหน่อย
เก่งปะ
เก่ง
ตัวนั้นอะไรได้ปะ
นี่ มันสีได้ไหม
ตัวนั้นได้ปะ
อะไร
ตัวนั้นนะ ให้ยังสั่นเมื่อกี้นะ
มันยุงเบ็ดมันยุง เก่งเดี๋ยวให้ไหนมันจมแต่
อืม เก่งที่ล่ะประสบการณ์หลายได้
เก่งอยู่
หรือเบิ่งเองด้วยให้หนูเบิ่ง
นี่เบิ่งอีกก่อนเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวไอ้ไปเฮ็ดตรงนั้นมันเบ็ดมันหลุดออก ตะโกก ตะโกตะเก่ง เฮ็ดขาดก็เฮ็ดหยุ่งอย่างเดียวหมอนั่น เฮ้ย สรุปผลงานกันครับ ประมาณ 6:30 ตอนนี้ นี่เป็นปลา สังกะบาตนะครับ นี่ครับ ผลงานอีกส่วนหนึ่ง โอ้โหเยอะมากเลย รวมประมาณ 5-6 โลครับวันนี้โอ้ สุดยอดครับ